สวัสดีวันเสาร์ ฮ้อน พบกับ ZabmaiZabbyอาเมาอีกอีกมื้อเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษวันเสาร์วันหยุด ฮู้บ่มื้อนี้สิเฮ็ดหยัง สิแอบต้มปลาร้า แซ่บๆนัวๆเขาสิด่าบ่ มีสูตรแบบบ่กักเลยสูตรสูตรที่ต้มแบบถึกใจ ในช่วงนี้เป็นมีโควิดโคหยังก็ต้มกินเองดีกว่า เนาะ จั่งสิรู้สึกว่าสบายใจปลอดภัย เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่า วัตถุดิบมีหยังแหน่ มื้อนี้บ่กักสูตรเต็มที่เนาะไปเบิ่งกันเลย เรามาเบิ่งกันเลยว่าวัตถุดิบเรามีหยังแหน่ ก็มี ปลาร้าหนึ่งกิโลกะปิหนึ่งกระปุก บักดัดสิบบาทยี่สิบบาท กระเทียมดองบักขาม บักขามเปียกห้าบาท แล้วก็น้ำตาลครึ่งกิโลน้ำปลาหนึ่งถ้วยตวง น้ำน่าจะครึ่งขวดนะหนึ่งจุดสองห้าลิตร แล้วก็ ผงชูรสแล้วก็ รสดี แค่นี้ ง่ายๆเดี๋ยวจะบอกสูตรแบบบ่กักเลยเอาไปต้มกินเลยรับรอง แซ่บบ่ว่าสิยำขนมจีนตำบักหุ่ง นัว รับประกัน สูตรนี้บ่กัก เฮ็ดกินเองมีคนกินนำแล้วมีคนบอกว่าแซ่บนำก็เลยเอาสูตรมาบอกต่อๆกันเพื่อเพื่อมันเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะ เดี๋ยวลองไปลองต้มกันเลย ก่อนสิต้มปลาร้า ก็ต้อง กาดงามๆขออภัยห้องข้างๆบ้านข้างเคียงเด้อกลิ่นอาจสิไปรบกวนจักหน่อยแต่ก็สิพยายามให้ใช้เวลาแค่สามสิบนาที อีหลี สัญญาโอเค เราสิเอาส่วนผสมทุกอย่างรวมกัน แล้วเราก็สิไปต้ม ได้กินกะปิก็ตายคืนละ กะปิหนึ่งกระปุกไปเลย น้ำกระเทียมดอง ใส่ไปทั้งหัวมันโลดเด้อ บักขามเปียกก็ใส่ไปทั้งก้านมันโลดเดี๋ยวค่อยมากรองเอาทีเดียว น้ำตาลครึ่งโล หลายชั้นคัก น้ำตาล น่าจะครึ่งนะ แล้วก็ น้ำปลา ประมาณหนึ่งถ้วยตวงอะมั้ง น้ำปลาหอม ผงชูรสหนึ่งช้อน ปรุงรส โอ้ย ผงปรุงรสกันหนึ่งช้อน แล้วก็ตามด้วย ปลาร้า จะบอกว่ากิน สุดยอด ปลาร้าหยังก็ได้เด้อพี่น้องแต่ว่าก็ความเค็มความหยังมันต่างกันก็เพิ่มน้ำปลาน้ำตาลเอาแล้วแต่มัก อันนั้น ปลาร้าหนึ่งโลอันนี้ปลาร้าปลากระดี จะบอกว่ากินสถานโลก เอานี่ซอยดับกลิ่นก่อน บักนัด แล้วก็น้ำเครื่องขวด อยากใส่เกลือว่ะ น้ำปลามันก็บ่นัวคือเกลือ ใส่เกลือเพิ่มอีกนิดนึงเด้อ นิดเดียวแค่นี้ พอ ไปเดี๋ยวไปตั้งไฟกัน ต้มด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆจนกว่าทุกอย่างมันจะเปื่อย ต้มไปเรื่อยๆเดี๋ยวต้องปิดฝาหม้อแล้วเดี๋ยวกลิ่นมันออกแห้ง เดี๋ยวตอนมันเดือดมันสุกแล้วค่อยเปิดทีเดียวเนาะมันจะบ่รบกวนเพิ่นแห้งเดี๋ยวปิดฝาก่อน ได้ที่แล้วมันสุกเบิดแล้วเดี๋ยวจะปิดไฟแล้วนะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้มันเย็นเดี๋ยวค่อยมากรอง เอาแต่น้ำมันไว้ถ้ากินเนาะเดี๋ยวทิ้งไว้มันเย็น คงจะมื้ออื่นเช้าพู้นละมั้ง <laughs> โดนแฮงเย็นแล้ว เดี๋ยวลองมาซิมเบิ่ง สดเลย แซ่บ จะออกหวานนิดนึง แต่ว่าถึกใจเอาไปยำขนมจีนนี่แซ่บคักเดี๋ยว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 มื้ออื่นสิยำขนมจีนมาเดี๋ยวเรามากรองใส่ไอ้นี่ เก็บไว้ในตู้เย็น กรองใส่อันถ้วยไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปใส่กระปุก เหม็นคับห้องพะนะ มันกลางมันมันเปื่อยไปแล้ว มักนัดขึ้นไปตะกินเถอะ ช่ำๆ นี่ อุ้ยเด็กกระปุกใหญ่พอดี เช็ดปากนะ เสร็จแล้วได้หนึ่งไห กินได้เป็นเดือน ปลาร้า สูตรอาเมา ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดตามได้เด้อ รับรองแซ่บอีหลี เดี๋ยวสิได้แซ่บเลียศอกถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งมีคนต้องเฮ็ดนำเด้อ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อเป็นกำลังใจให้อาเมาเฮ็ดคลิปดีๆต่อไป แต่เนี่ยก็ถือว่าเป็นมีกำลังใจหลายแล้วหนึ่ง Subscribe มีค่ามากสำหรับเมาตอนนี้ ดีใจ ตอนนี้ก็มาถึงจุดที่แบบเจ้าของ ภูมิใจหลายแล้วว่าเจ้าของเฮ็ดได้ นะคะ ฝากในเด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย